สวัสดีครับเช้านี้นะครับที่ Tropical Food World เนาะก็หลังจากที่เรา check out ที่ Gold Coast นะครับก็ขับมาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะก็แวะมาตรงนี้นั่นเองจะเป็นสวนนะครับสวน ที่แบบมีผลไม้นะครับแล้วก็เปิดให้แบบนักท่องเที่ยว มาชมนะครับก็ผมก็นั่งรถแทรกเตอร์นั่นแหละก็ลองแบบให้เดวิดถ่ายด้วยนะครับ ที่นี่ก็จะมีผลไม้นะครับเยอะแยะหมดเลยครับบรรยากาศเหมือนประเทศไทยเนาะเนี่ยครับมีขนุนลูกใหญ่มากนะครับลูกนี้ต่ำๆก็ประมาณสัก7โลได้มั้งครับคิดว่านะที่นี้นะครับเปิดให้ทัวร์ชมสวนด้วยนะครับประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับแต่เราทั้งสองคนก็คือมีเวลาไม่พอนะครับพอดีต้องขับรถต่อเนาะแต่ก็มีแบบนักท่องเที่ยวคนอื่นเนี่ยก็เขาก็ไปเหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นภายในร้านเลยนะครับถ้าสนใจผลไม้ไหนก็เลือกซื้อตามใจเนาะอันนี้ก็จะเป็นมะละกอเนี่ยเอาตำส้มตำเนี่ยน่าจะอร่อยมากๆนะครับเดินออกมาตรงหน้ารถนะก็จะเจอขนุนเนาะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอยากเด็ดเอาไปสักลูกหนึ่งนะหลังจากนั้นนะครับเราก็ขับรถเนาะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ที่รัฐของควีนสแลนด์เนี่ย ลงมาทางใต้ของโกโคสใช่ไหมก็คือติดกันกับรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับแถวๆนี้ก็จะมีแบบสวนที่ก็ทำ สวนอ้อยเนาะที่เขาแบบเอาไปทำน้ำตาลไงครับเยอะมากเลยนะครับ ก็คือครั้งนี้ก็ให้เป็นคนขับนะครับ ขับก็มาถึงที่ยามบ้านะครับประมาณสัก200กว่ากิโลประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับมาถึงตอนประมาณสักบ่าย2โมงนะครับ ก็มาเดินรอบๆนะ เดวิดบอกผมว่าแถวๆเนี้ยยามบ้าเนี่ยก็จะเขาเรียกว่า เหมือนว่าเป็น New Byron Bay นะครับ เดวิดบอกอย่างนั้นนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า จะเหมือนไหมนะครับแล้ว ก็เดินเหมือนว่าเดินในหมู่บ้านนะครับในเมืองเล็กๆเนาะ แถวนี้ก็จะมีแบบโรงเบียร์ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นโรงเบียร์เนาะ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับชื่อว่าชุก นั่นเองนะครับเห็น ก็จะมีเบียร์ขายมีหมวกมีแบบ มาชิมเบียร์นะครับถ้าชอบใจก็ซื้อไปนะครับเนาะ ทีนี้ก็จะมีคาเฟ่มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่แบบผู้คนเขาแบบมาเที่ยวช่วงแบบ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับก็มีคาราวาน พาร์คด้วยเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราทั้งสองคนเนี่ยก็คือมาที่ยามบ้าเมนบีชนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีชายหาดด้วยนะครับก็เดินลงไปนี่คือวิวสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปข้างล่างนะครับเนาะ ตอนนี้ก็จะมีทางเดินอยู่เดวิดบอกว่าฝั่งโน้นนะก็จะมีเรียกว่าเป็นPacific Hotel นะครับเป็นแบบ เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นผับเนาะเดี๋ยวผมลองไปจับน้ำดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ถามว่าว่ายน้ำไหมไม่ว่ายนะครับพอดีแบบ ลองจับดูอะ แต่ดูจากสภาพแล้วคือแบบน้ำเย็นนะไม่ไหว และที่สำคัญนี่ก็คือแบบ ไม่มีกางเกงว่ายน้ำด้วยนะครับไม่ได้เอามาเนาะ
Oh.
Go on. <laughs> No. There's those boys out there surfing in the sea, no wetsuit.
ก็เป็นครั้งแรกของเรานะครับที่มาที่ยามบ้านะครับทำไมมาที่นี่หรอก็คือ ตามที่ผมบอกไปนะคือขับรถจากโกโคใช่ไหมครับก็คือลงมาใต้แล้วไง ลงมาใต้แล้วแบบ ต้องหาที่พักนะครับ หาที่พักแล้วแบบพักที่นี่1วันเนาะ ก็มาเดินตรงชายหาดนั่นเองนะครับก็จะเห็น หนุ่มๆนะครับวัยรุ่นเขาก็เล่นเซิร์ฟกันเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นนะครับ เล่นเซิร์ฟแต่ก็คือคลื่นมันไม่ค่อยแรงไง เซิร์ฟก็แบบไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เนาะ ก็จะมีแบบ สนุกสนานนะครับเนาะ บรรยากาศคือวันนั้นก็คือแดดดีนะครับแดดร้อนเลยแหละ แต่มันลมมันไม่ค่อยแรงไงก็เลยแบบถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างงี้ก็โอเคนะครับ แต่ชายหาดคือหาดไม่ค่อยขาวนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นตึกขาวๆตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณของ โรงแรมที่เรามาพักนะครับเราพักอยู่ชั้นที่2นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นบนสุดเลยเนาะ อันนี้เป็นบริเวณส่วนรวมเนาะเป็นแบบที่นั่งนะครับนั่งรีแลกซ์แล้วก็ข้างบนก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ เหมือนว่าแบบลูกค้าก็จะแบบมานั่งตรงนี้ได้ไงครับ แต่เราก็คือไม่ได้นั่งหรอกคือแบบถ่ายตรงนี้แป๊บเดียวนะครับ บรรยากาศคือสวยครับชอบ ที่นี่ ช่วงเย็นเนี่ยก็แต่งตัวแล้วนะครับเราทั้งสองคนเนี่ยก็ใส่เสื้อแขนยาวนั่นแหละก็เป็น jumper นะพอดีจะออกไปกินข้าวนะครับเดวิดได้จองอาหารไปแล้วนะครับเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสนั่นเองนะครับแล้วก็เดินไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยประมาณสัก150เมตรจากโรงแรมนะครับ ก็จองไว้ตอนประมาณสัก1ทุ่มนะครับก็ อันนี้ก็เป็นของที่เรากินเนาะก็เป็นฝรั่งเศสเลยครับก็จะมีพวกเนื้ออันนี้ก็จะเป็น starter นะครับ และนี่ก็จะเป็นพวกอาหารจานหลักของผมก็เป็นซีฟู้ดเลยนะครับอาหารทะเลเนาะ ผมก็ขอพริกมาด้วย บอกเพื่อนอยากได้พริกนะครับแล้วก็กินกับสลัดเดวิดก็เป็นน่าจะเป็น beef bourguignon มั้งครับผมก็ไม่แน่ใจอ่ะกินกับ mashed potato นะครับแล้วก็อีกอย่างนี้ก็จะเป็น
Other food today.
Yeah, and yeah, I've been burned.
crème brûlée ไหม
I think a little bit burn on my back.
ใช่ไหมเอ่ย ที่แบบน้ำตาลแล้วแบบเป่าด้วยแบบ แก๊สใช่ไหมครับแล้วมันจะเสียเวลาเคาะเนี่ยเสียงมันจะดังแบบแข็งๆอ่ะแต่อร่อยนะครับอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่แวะมาชมคลิปนี้ของเรานะก็เดินทางเรื่อยๆเลยนะครับกลับไปที่เมลเบิร์นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน Good night.